เอาละครับ สวัสดีแขกมีเกียรติเขียนผู้ไม่แขกทั่วเลยนะครับ อยู่ในรายการ WinRockeR Channel นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะแต่งตัวเป็น Chill Guy นะครับผมแบบว่าในงบไม่กี่ Robux เท่านั้น แล้วก็มีอีกหลายแบบให้เลือกเลยนะครับ โอ้โห นี่ผมเข้ามาทีใครมายืนหน้ากูนักวะเนี่ยฮะ แต่ก่อนอื่นนะครับ อันนี้จะเป็นคลิปวิดีโอสั้นๆนะครับคุณผู้ชมให้ดูเพื่อหายคิดถึงกัน เพราะว่าเดี๋ยวนี้คลิปลงกันน้อยใช่ไหมขออภัยด้วยนะครับ ส่วนถ้าคุณผู้ชมอยากเห็นผมไปเล่นอะไรแบบไหนนะครับผมสามารถคอมเมนต์มาบอกได้ที่ใต้ description ข้างล่างนี่เลยนะ แต่ก่อนอื่นครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะแต่งตัวเป็น Chill Guy กันนะ เพราะว่าตอนนี้นะครับ Chill Guy เนี่ยผมบอกเลยว่าเป็นกระแสในโลกออนไลน์เป็นอย่างมากทุกคนดูฮือฮากันไปหมดเลยรวมถึงผมด้วยนะครับหน้าตามันกวนตีนดีเอาล่ะเดี๋ยวไปดูวิธีการแต่งกันครับมาถึงที่ขั้นตอนแรกนะครับผมอย่างแรกเลยที่เราควรจะทำเลยก็คือเข้า map WKC OUTFIT DESIGN นะครับผมนี่เลยกดคลิกเข้าไปเลย หลังจากที่เราเข้ามาในเกมแล้วนะครับผมเกมของผมโหลดเร็วมากนะคุณผู้ชมนะโหลดแป๊บเดียวก็เสร็จแล้วอะดูแชท พอเข้ามานะครับผมกดด้านล่างที่คำว่า Catalog แล้วก็นี่เลยครับผมให้คุณเลื่อนไปหานะครับโซน Funny and Meme นะครับผมนี่เลยพอเข้ามาถึงปุ๊บคุณจะเจอ Chill Guy ก่อนเลยนะครับผมเพิ่งอัปเดต map ไปนะครับผมให้ว่าตัวใหม่ๆที่อัปเดตเข้ามาจะอยู่ด้านบนเสมอนะจ๊ะหรือว่าถ้าหาโซนอันนี้ไม่เจอนะครับสามารถ search ตรงนี้ได้ไฟล์อวตาร Chill Guy ปุ๊บแล้วก็จะเจอ Chill Guy แบบนี้เลยนะครับก็จะมีแบบนี้นี่น้อง เราสามารถลองใส่ได้ฟรีนะครับผมแล้วก็ดูก่อนว่าโอ้ยตัวนี้เท่หรือเปล่าแล้วเท่มากแชทเหมือนปะล่ะอันนี้มีแบบออร่าสีดำด้วยนะครับโอ้ยงดเดินตามพี่น้องกดกลับมาแล้วก็เปลี่ยนอันต่อไปได้ด้วยนะครับนี่เลยอันนี้คือแบบฉบับ oversize นะครับแล้วก็อันสุดท้ายคือฉบับตัวเล็กนั่นเองนี่ไงตัวแค่นี้เองน่ารักไหมแล้วก็แต่ละตัวจะมีราคาต่างกันนะครับสามารถกดวิวดูได้ตัวนี้กี่ Robux กันนะตัวนี้นะครับราคา164 Robux เท่านั้นนะครับผมสามารถซื้อตรงนี้ได้เลยด้วยตัวนี้กี่ Robux เอ่ยตัวใหญ่ตัวใหญ่ราคา212 Robux นะครับทุกอย่างสามารถซื้อได้หมดเลยแล้วก็ตัวเล็กอันนี้นะครับผมราคาแค่95 Robux เท่านั้นอ่ะอย่างผมนะครับเดี๋ยวผมจะสนใจเป็นตัวนี้นะครับลองใส่ได้ฟรีนะครับทุกท่านนี่เลยผมลองใส่ฟรีนะครับถ้าสนใจนะครับผมก็สามารถกด buy แล้วก็ซื้อของตามนี้ได้เลยนะครับผมสามารถกด buy all เพื่อซื้อได้แต่ว่าอันนี้ผมเป็นคนแต่งเองนะครับมันก็เลย ผมมีหมดแล้วหลังจากที่เราซื้อเสร็จหมดแล้วนะครับผมให้กดตัว E ตรงนี้แล้วก็กดโอเคได้เลยครับเพื่อเป็นการใส่อวตารนี่ตรงนี้เดี๋ยวผมจะไม่ cut เลยนะ แล้วก็เดี๋ยวผมจะ เข้าไปให้ดูเลยนะครับว่าตอนนี้เปลี่ยนเรียบร้อยแล้วนี่ไงเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วนะครับผมทุกคนครับไปเลือนให้ดูสักเล็กน้อยละกันจะได้หายคิดถึงไงเดี๋ยวหาว่าแบบพี่ไอ้ไม่เลือนเลยพี่เดี๋ยวนี้โทษทีนะครับผมกลัวโดนแบนนะ โอ้ยผู้หญิงสวัสดีครับผม
พี่ชายพี่ชายใส่ชิวพี่ชายพี่ชายพี่ชาย
อะไรครับน้องชายพี่
เฮ้ยเสียงพี่คุ้นๆนะเนี่ย
เสียงพี่มันก็คุ้นอยู่แล้วอ่ะน้องชาย
เสียงโคตรคุ้นอ่ะผมจำได้เลยอ่ะผมเคยดูอยู่อ่ะ
พี่เป็นพ่อเราไง
โอ้ย
หยอกหยอกหยอก
เป็นคนชิว
ชิวจริงน้องชายดูหน้าพี่ดิพี่ชิวจัดเนาะ
โคตรชิวอ่ะดูดิ
แถวนี้มีสาววะฮะ
นี่ครับนี่เดี๋ยวผมพาไปครับมาเลย
ไปไปไปแบบนี้เดี๋ยวว่า FC ที่จริงใจสวัสดีครับสวย
คนชิว
แม่เนี่ยเดี๋ยว
เฮ้ย
สุดสวยมันอย่างดำเลยเฮีย
เฮ้ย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 น้องสาวเลื้อนเหรอวะฮะโอ้รู้สึกว่าตรงนี้กำลังเดือดเลยนะฮะเนี่ย เลโก้ตีกันนะฮะ
ตายไปแล้ว
อุ้ย
ใช่
ใช่ป่ะ ถ้าไม่ผิดนะ
เฮ้ย เฮ้ย
ใครผิวปากตอนกลางวันนะ
กูนี่แหละไอ้สัส
โพไซดอนเกือบเสกคาถาแล้วเมื่อกี้
เฮ้ย <laughs> เข้าร่างเอาจริงเหรอโพไซดอนยืนแบบแอนน่ารักจัดอะหนุ่มนะ
อะไร นมนะ
นะเอออย่าซีเร่งไอ้ซูลิงกูวิ่งแตกเดี๋ยวมึงเจอสังงอง
อย่าซีเลงเดี๋ยวซูลิง
สวัสดีครับ คุณผู้หญิงครับ
ไปดีกว่า
ตรงนี้พูดได้สักคนไหมครับเนี่ย How are you guys? โอ้ How old are you? โอเค โอเคโพไซดอนเสกคาถาอะไรสักอย่างหนึ่งได้ไหม
รู้จักแฮร์รี่พอตเตอร์ปะ
เอาเด้เอาเด้
ไม้มันหนีไม้เฮียลิกาเดียมเรดิโอซา
เสกเสก อุ้ยเสกมันลงน้ำเหรอครับโพไซดอนเดี๋ยวผมจะเอามาลงน้ำ
ซุงวิซุงลักขณะ
ผมจะเอามาลงน้ำผมเอามาลงน้ำ
ไม่ผมมีอีกคาถาหนึ่งพี่
เฮ้ยคาถาแล้วครับครับ
ลิกาเดียมเรดิโอซา
อุ้ย
วิซุงวิซุงลักขณะทายะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันหลังไม่ใช่
ไอ้เหี้ยขาเหมือนไอ้นั่นเลยไอ้เล่น
เสียงขำโคตร secret อะ
เสียงสำเสียงขำ secret เป็นไงวะน้องฮะ
คิง เลกาซี่ป่ะ เนี่ยคิงเซนเตอร์
ขออนุญาตเดินผ่านแล้วลากลงน้ำเลยแล้วกันนะครับผม ลงน้ำเลย
เฮ้ย พี่พี่อย่าพี่ผมขอพี่เฮ้ยเดี๋ยวพี่ไอเหรอ
โอ้ยนี่มึงได้ยินเสียงกูโฉบๆมึงก็รู้เลยว่าเป็นกูเลยวะสุดโหดเลยวะอย่าลืมนะครับอย่าลืมมาแต่งชิวกายกันด้วยนะครับเข้า map WKC OUTFIT DESIGN คุณก็จะแต่งเป็นชิวกายแบบนี้ได้นะครับทุกท่าน
พี่ครับ
เฮ้ยคนดังวะเนี่ย
พี่
โอ้ยผมไม่ใช่คนดำครับสุดสวย
โอ้ยเนี่ย
พี่ครับพี่ครับพี่
อะไรน้องถ้าจะขอ Robux พี่ไม่มีนะเว้ยพี่กำลังชิล
ไม่ผมไม่ขอ Robux พี่มีเหลือเฟือพี่ผมขอถามหน่อยพี่ถ้าอยากแต่งตัวเท่ต้องหาอย่างแบบไหน
ขอจุ๊บพี่ได้ไหมครับ
ก็ต้อง WKC OUTFIT DESIGN เลยน้อง
อยากจุ๊บพี่อะเนี่ย
เอ้ยต่อให้ชื่นใจมากครับพี่ชาย
อุ้ย
ว้า
โดนจุ๊บเลยน้องชายพี่ขอหนุ่มน้าหน่อย
ว้า
นะหนุ่มนะหนุ่มนะครับหนุ่มนะครับ
ได้ครับได้ครับ
ได้ครับ โอเคครับประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมครับใครชอบใครถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับคลิปนี้มาแบบสั้นๆนะครับโปรโมท map กันหน่อยไม่ได้โปรโมทมานานแล้วอย่าลืมมาเล่นกันด้วยนะครับ WKC OUTFIT DESIGN เดี๋ยวเร็วๆนี้จะมีแจกไอเทม UEC ฟรีด้วยนะครับผมยังไงเข้ามาแล้วฝากกด Favorite Map ทิ้งไว้หน่อยแล้วกันนะครับคุณผู้ชมจะได้ไม่พลาดไงโอเครักทุกคนมากนะครับผม see you นะบ๊ายบาย Happy Holiday ครับผม